สวัสดีครับ ได้ Smartwatch จาก gearbest.com นะครับ Zeblaze รุ่น THOR นะครับ มารีวิวให้ดูตัวหนึ่งนะครับ ตัว Zeblaze เนี่ยผมเคย รีวิวมาแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่2ครับ น่าจะมีการพัฒนาให้ดีขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับ อันนี้ก็ มีการ รุ่น โมเดล Thor นะครับ Smartwatch นะครับ เป็นระบบเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ดำแดงนะครับ เดี๋ยวลองดูมาแกะกล่องดูข้างในกันครับ แกะกล่องมาแล้วก็จะเจอตัว เจ้านาฬิกานะครับ Smartwatch Zeblaze Thor นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็น คู่มือครับ คู่มือจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นคู่มือนะครับ User Manual เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวนาฬิกานะครับ ก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย ก็ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัว Smartwatch นะครับ สายซิงค์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแท่นสำหรับ ชาร์จนะครับ ยังไม่ใช่เป็น wireless charge นะครับ ก็เสียบสายเข้าไปตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เป็นไมโคร USB ครับ แล้วก็มีไขควงสำหรับแกะใส่ซิมนะครับ แล้วก็มีน็อตสำรองมาให้2ตัว แล้วก็ คู่มือภาษาอังกฤษนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัว นาฬิกา เนี่ย สำหรับไอ้ Zeblaze Thor ตัวนี้ ขนาดเล็กลงกว่า รุ่นเดิมมากนะครับ ออกเหมือนแนว ของเสี่ยวมี่เลยนะครับ สำหรับ สายนะครับเป็น สายเป็นสายยางนะครับ ตัว ล็อกนะครับ สายยางของ Zeblaze เนี่ย มันค่อนข้างดูดฝุ่นครับแล้วทำความสะอาดค่อนข้างยาก ผมเลยต้องเอาสกอตเทปนะครับมาแปะเอาฝุ่นออกครับ อันนี้ ข้างในมันจะเป็นสีแดงนะครับ นะครับอันนี้เป็นเจาะ รูนะครับ เป็นเหล็ก ชุบ หน้าปัดก็ชัดเจน อันนี้ผมแกะฟิล์มออกแล้วนะครับเวลาเปิดมาก็เนี่ยครับ Zeblaze นะครับ อันนี้จะเป็นช่องลำโพงนะครับ ข้างหลัง ก็จะมี ที่ใส่ซิมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ใส่ซิมขันน็อตออกก็ใส่ซิมนะครับ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัด heart rate นะครับ อันนี้เป็น connector สำหรับ เวลาเราชาร์จแบตนะครับ สายเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยน ไปใส่แบบอื่นได้ไหมนะครับ ถ้าใส่แบบ ของอันอื่นที่เป็น22 มิลได้นี่แจ๋วเลยครับ อันนี้ไม่ confirm นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้าง ตรงนี้จะเป็น เลนส์กล้องนะครับตัวนี้มันถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม multifunction นะครับ มีอยู่ปุ่มเดียวนะครับ ผมลองแกะช่องใส่ซิมเปิดฝามาดูนะครับ ซิมที่ใช้จะเป็นนาโนซิมนะครับ ผมมีซิม True Move นะครับจะลองใส่ True Move ดูนะครับ เรามาดูการใช้งานเจ้า Smartwatch Zeblaze Thor กันนะครับ ก็ ด้วยเจ้า Zeblaze Thor นี่เป็นOS Android นะครับ การใช้งานทั่วไปก็ประมาณนี้ครับเนี่ยรูดขึ้นก็จะเป็น แสดงสภาพอากาศนะครับ แล้วรูดลงมาก็จะเป็นพวก สถานะบวกแบตเตอรี่บอกวันเวลานะครับ แล้วก็ดูอันนี้การเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ใส่ซิมการ์ดได้ เปิดใช้ 3G ได้เปิด GPS ได้ Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเราเปิด GPS เปิด Wi-Fi เปิด Bluetooth ทั้งหมดเนี่ย ไม่ถึงครึ่งวันแบตหมดครับ เพราะว่าพวกนี้กินแบตอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าผมเปิดบลูทูธเชื่อมต่อกับ มือถืออย่างเดียวเนี่ยก็อยู่ได้รอดวันครับ อันนี้ก็จะเป็นการ นับก้าวเดินนะครับ เมนู ก็รูด ไป รายชื่อนะครับ โทรศัพท์นะครับเราสามารถกดเบอร์โทรอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็มี call log มีอะไรให้ดูนะครับอันนี้เป็น รายชื่อนะครับ โทรศัพท์ อันนี้เป็นข้อความก็อ่านข้อความภาษาไทยได้นะครับ อันนี้การตั้งค่านะครับก็ตั้งค่าเสียง ระดับเสียงเรียกเข้าเสียงเตือนอะไรพวกนี้ครับก็ตั้งได้หมดครับ นะครับเสียงเรียกเข้าจะเอาเสียงอะไรก็ได้ ก็ดังพอได้ยินนะครับ เพราะแสดงผลครับ ก็ปรับระดับความสว่างได้นะครับ ถ้ายิ่งสว่างมากก็กินแบตเตอรี่มากนะครับ ตั้งค่า sleep ตั้งค่าขนาดตัวหนังสืออะไรนะครับได้หมดเลย App List Style นี่มีให้เลือกอย่างเดียวนะครับคือ list อย่างเดียว การเชื่อมต่อก็เนี่ยครับมี Bluetooth Wi-Fi Wi-Fi Hotspot GPS เครือข่ายมือถืออะไรพวกนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Mobile Assistant นี่เปิดมาสำหรับ เราสแกน QR Code นะครับโหลดแอป มาติดตั้งในสมาร์ทโฟนของเรานะครับตัวนี้มัน support ทั้ง Android และ iOS นะครับมีแอปให้ลงของ iPhone ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Gesture Screen on Raising ก็คือเวลาเรายก แขนขึ้นนะ นาฬิกาก็จะโชว์เวลานะครับแล้วนี้เป็นการตัวนับก้าวครับ Power Saving ก็เปิดสำหรับ ภาษาและการป้อนข้อมูลก็เหมือน Android ทั่วไปนะครับ แป้นพิมพ์อะไรต่างๆพิมพ์ด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ วันที่และเวลา ด้านนี้จะเป็นการรีเซ็ตนะครับ รีเซ็ตค่าโรงงานอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ Uninstall โปรแกรมถ้าเราลงแอปเรียบร้อยแล้วก็ uninstall ได้จากตรงนี้นะครับนอกจากที่ Play Store นะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็ หมายเลขรุ่น Zeblaze Thor นะครับเวอร์ชัน Android 5.1 ครับ Remote Capture นะครับ อันนี้เราต้องเปิด กล้องที่โทรศัพท์เราก่อนนะครับเมื่อเราจะเห็นหน้าจอที่ กล้องในโทรศัพท์มันจับภาพอยู่นะครับเราสามารถสั่งกด ชัตเตอร์ได้จากตรงนี้นะครับ ก็สะดวกดี และอันนี้เป็นเบราว์เซอร์ก็ ไว้เล่นเน็ตนะครับมันเล็กๆครับ ปฏิทิน ครับ แล้วก็นาฬิกามีการตั้งปลุก แล้วก็จับเวลานะครับก็กดตรงนี้มันจะเริ่ม เดินนะครับ แล้วกดอีกทีมันก็จะหยุดครับ ก็เคลียร์ได้จากตรงนี้นะครับ นี่เป็นกล้องนะครับตัวนี้มันมีกล้องด้วยนะครับ ก็เราสามารถถ่ายทั้งถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ อันนี้เรากดถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้ก็แกลเลอรี่ก็คือไปดูรูปไปดูวิดีโอที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เครื่องเล่นเพลง ก็เราสามารถเอาเพลงใส่เข้าไปใน memory ของตัว นาฬิกานะครับแล้วก็เปิดฟังเพลงได้นะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะครับ ทำตัวเป็นรีโมทให้กับ มือถือที่เชื่อมต่ออยู่นะครับสำหรับ เล่นเพลงนะครับอันนี้ผม เปิดเข้า มือถือนะครับ มือถือที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ ก็เครื่องบันทึกเสียงก็มาบันทึกเสียง ตามที่เราต้องการนะครับ ตัวจัดการไฟล์ ก็จะบอกว่า มันมีเนื้อที่เหลือเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่อะไรนะครับ ไฟล์มีก็คือค้นหา มือถือที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ ที่มือถือก็จะดังนะครับ เวลาเราหามือถือไม่เจอนะครับ สุขภาพก็จะมี การวัด heart rate กับ ก้าวเดินนะครับ อันนี้วัด heart rate นะครับ ผมลอง heart rate ลองเทียบกับ ตัว Myo Fuse ที่มีอยู่ตัวนี้ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวครับพอได้ค่าออกมาพอกับตัว Myo Fuse เลยครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ นะก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นนับก้าวเดินนะครับ แล้วก็จะบอกไว้ว่าแคลอรี่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมี ดูย้อนหลังนะครับ อันนี้สภาพอากาศก็คืออันเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่มันก็จะอัปเดตให้เรานะครับ ค้นหาด้วยเสียงก็คือใช้เสียง เหมือน Google นะครับผ่าน Google ครับ แล้วอันนี้ Play Store นะครับ โหลดแอปได้ เพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ อันนี้ไม่ ค่อย แล้วก็แผนที่ก็เป็น Google Map นะครับ เนี่ยครับ แต่มันเล็กนะครับ ก็Watch Face ก็มีหลายแบบอยู่นะครับครับ อันนี้คือที่เขาให้มา ในเครื่องนะครับ นะครับ สามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะครับตัว Smartwatch ต้องต่อกับอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับแล้วเราก็สามารถโหลดเพิ่มได้ครับ ก็จะมีแบบหลายแบบให้เลือกเหมือนกันนะครับ นะครับ โหลดเพิ่มเติมได้ ถ้าจะเอาตัวไหนก็จิ้มโหลดครับ ก็จะบอก นะครับ install เรียบร้อย ได้แล้วครับ อันนี้เป็น notification นะครับถ้า มือถือที่เราเชื่อมต่ออยู่แจ้งเตือนมันก็จะมาเตือนที่ หน้าจอ Smartwatch นะครับ ก็คงประมาณนี้ครับ